อ้าวจระเข้นี่ไอ้ไม่ใช่
โคตรใหญ่เลย
ไม่เห็นมันขยับอ่ะ
มันใหญ่กว่าช้างเปล่าวะ
โอ้ยต้นน้ำเห็นไหม
ลากงวงใหญ่แล้วนะ ลากจะเอาไปเอามา มาเริ่มเลยช้าง แค่นี้โปยังมันแคบเลย
โอ้ โหไม่เหงื่อสีแดงป่ะเขาบอกเหงื่อมันจะเป็นสีแดงไม่ใช่เหรอ
เหงื่อมันเป็นสีแดงเหรอเออว่ะ
โอ้โห กินอะไรต้นน้ำฮิปโปโปกินอะไรบอกย่าดิ
กินอะไรจังก้า
นี่มันเดินมันเดินใหญ่เลย
อุ้ย
ดูดูตัวนู้นน่ะ
นี่กวางอะไรเนี่ย
ไม่เห็นมีเขาอ่ะ
กวางผู้หญิงอะสิ โหนี่เนี่ยต้นน้ำเห็นยีราฟไหม รุ่นกาเซลใช่ไหม
เฮ้ยมาก็เทศน้ำ
โอ้โห ครับครับลูกอุ้ย โอ้นี่มีวัวกระทิงด้วยนะเด็กๆ
ต้นน้ำมันก็จับเทต้นน้ำ
อุ้ย หันหน้าไปดิไอตัวอะไร หมูป่า นี่โอ้โหม้าลายพี่ก้า
ออนไลน์ดูเป็นของปลอมนะเวลาไปยืนนิ่งๆอ่ะ
คน อ่าให้พี่เขาสามสิบบาทให้พี่เขา อ้าว อ้าว
ไปเลย
ไปเลยโอ้โห
แบกมาอุ้ยอุ้ยดูมันน้ำปากเนี่ย
ไปใกล้ๆ โอ้โหมันในนี่หรือเปล่า
ไอ้กินไอ้กินอันนี้ดิมันยังไม่หมด
ยังไม่หมดเลยที่พื้นน่ะ
ไปหยิบมาดิ
ไป
ฮะแต่ขับกระติกไปหน่อย
ฟลามิงโก้
ยาปะ
ใช่ลุงกล้อง เราก็เดินไป ตัวนี้ตรงนี้เรียกว่าตัวอะไรครับต้นกล้า
มันก็ไม่ดูอีกตัวหนึ่งสิ
ฮะ นกฟลามิงโก้แล้วตัวนี้ต้นน้ำตัวนี้ชื่อเขาชื่อว่านกอะไรครับ บอกพ่อดิครับ
มามิโก้
ไหนชี้ดิชี้ตัวไหนฟลามิงโก้
นั่นมีตัวแบกประหลาดหน้าไว้ดูสีสิ
เหรอสีไม่เป็นไงครับ
น้ำตาลกับขาว
ผมตากับขาวเหรอครับ โอ้โห
มันไม่ใช่ฟลามิงโก้แน่ๆเลยอ่ะ
นกฟลามิงโก้
ตัวอะไร
สวัสด
ไม่อยากเอาเสือแล้ว
ี ฮะ
ไม่อยาก
ไหนไฮยีน่าอยู่ไหนไฮยีน่า
มันนี่ไงมันจะกระโดดไปกินแม่สีแล้วเสือ ไอ้กินแม่สีเลยคือหมาป่า
ไฮยีน่า
ไฮยีน่าวิโอ้โหมันน่ากลัวเปล่า
น่ากลัวไหม
น่ากลัวดิ
น่ากลัวไม่วอจริงอ่ะ
เดี๋ยวพ่อซูมก่อน โอ้โห ตัวตัวเมียหรือตัวผู้เนี่ยพี่ก้า
มันหมดเลยอ่ะ
สิงตัวพ่อหรือตัวตัวแม่
นั่นตัวผู้
อันนี้สิงโตแม่นะพี่ก้าเห็นไหม
ถึงตัวพ่อ
หมีก็มีสิงมีหมีควายมีหมามีขอครับ
โอ้ ไฮยีน่านะครับ เจ้าไฮยีน่านะครับ สวัสดี อ่ากินผักบุ้งไหนไหม
สวัสดี
โอ้ยไม่ถึงอ่ะเอื้อมมาสิ
สวัสดีครับ
เอื้อมมา
ติดพุง ติดมันจริงมันเอื้อมถึงเลยติดพุง
อันหนึ่งดึงให้
โอ้ มาแล้วกินใหญ่เลยผักบุ้งเหรอ
วิทำไมลิ้น
สูงกับคอยาว
ลิ้นดำ
สูงกับไดโนเสาร์สูงกับคอยาวเลย
นี่มาอีกตัว
มาพี่ก้าให้
ทำไมลิ้นเขาดำจังวะ
ดูดบุหรี่มากมั้ง
วัด
กินอยู่
นี่ทางนี้
รู้มันกิน
กินแล้วเดินหนีคน สวยนะตัว
พี่ตอนนั้นพ่อตอนนั้นตอนนั้นพี่ก้ามาไม่เจอ เราไม่ได้เดินมาดูหมี
เพราะว่าอะไร
สวัสดี
นี่น่ารักอ่ะ
เห็นไหม
น่ารักคนนี้น่ารัก
ใช่เขาชื่อหมีหมา
หมา
เออเหมือนหมาเลยอ่ะ
เห็นไหมเนี่ย
นั่งแบบท่าเหมือนคนเลยอ่ะ
เออมันมีเออน่ารักอะเนาะ
เห็นไหมเนี่ยมันมันเห็น
เป็น ตัวมันเนี่ยมี
มันเห็นต้นกล้ามามันเลยทำให้ดูเนี่ย
มาทำไมดิทำไม
โอ้เห็นไหมเนี่ย
ขนมันเนี่ยข้างล่างสีน้ำตาลขนมันนี่มากเลยอะเงามาก โชว์ใหม่ดิโชว์
หมีหมามันเหมือนหมาตัวเล็ก
เหมือนหมานะมันเหมือนหมาเนี่ย
อ้าว ไปไหนอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว ตอนนั้นเห็นไหม
นั่นแหละช้างว่ายน้ำอ่ะ
เอ้ย เอาตัวน้ำไปใกล้ๆไปใกล้ๆอีกดิ อ้าว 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 อ้าวอ้าวกินไหม กินไหมครับ อ่าโยนมาให้เขาเลย